ครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับตั้งใจจะมาทำคอนเทนต์ การสอน นะครับ สอนการเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สำหรับ คนที่เป็นมือใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเจอเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำจะสอนอย่างช้าๆให้ฟังนะครับ แต่สำหรับ เพื่อนๆที่เล่นเป็นแล้วเล่นเก่งแล้วนะครับ ก็ ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ จริงๆตัวเกมนี้เนี่ยนะครับ ปุ่มอะไรไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เมนูต่างๆไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น จะเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกม NFT นะครับ แล้วก็เป็น Play to Earn ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้ก็ยังสามารถที่จะทำ เงินให้กับเราได้อยู่เนาะแล้วเป็นเกมของเกาหลีนะครับ ซึ่ง ถือว่า community ดีมากเลยนะครับ โอเคอ่ะไปดูกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของ เมนูเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงมือถือเนี่ยนะครับ ซ้ายมือตรงนี้กดเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะมีทั้ง ไปที่โรงเรียนนะครับ ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาไปว่ากัน แล้วก็มีการจัดปาร์ตี้นะครับ ที่บ้านของเราเอง นะครับ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายรูปของเราได้นะครับ เราไปเจอฉากสวยๆตรงไหนก็ถ่ายรูปได้เลยนะครับ มี costume นะครับ เราเข้าไปแต่งตัวได้ นะครับ แล้วก็ร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ เราสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไปตกแต่งบ้านของเราเองได้ นะครับ พื้นที่ เดี๋ยว ตรงเนี้ยนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นการซื้อNFT คือเป็นแบบซื้อ land นะครับ ในตัวเกมนะครับ แล้วก็เอามาใช้ในนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย อันนี้จะเป็นการวาร์ปไปแผนที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ผลงานอันนี้ เวลาที่เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เราสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมี เป็นเหมือนรางวัลเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็สมุดสะสมภาพด้วย อันนี้เป็นการสะสมเราตกปลาได้ อะไร ตัวไหนบ้างนะครับ เวลาเราตกปลาเนี่ยนะครับ เราก็จะมาสมมุติได้ปลาตัวใหม่มาเนี่ย เราก็จะมาสะสมอยู่ในนี้นะครับ เรามาดูได้เลยนะครับ ว่าเราสะสมอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เราตกปลาที่ไหน ได้ตัวไหนไปแล้วบ้างนะครับ เช็คชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลนะครับ การเช็คชื่อเข้ามาของแต่ละวันนะครับ แล้วก็ข่าวสารอันนี้ก็ควรที่จะเข้ามาอ่านนะครับ ว่า แต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะครับ มี quest มีอะไรให้ทำบ้างนะครับ โอเค แล้วก็ การตั้งค่านะครับ อันนี้ก็มีการตั้งค่าทั้ง ตัวเกมนะครับ แล้วก็ภาษานะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ นะ แล้วก็มี โซเชียลนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูเอานะครับ แต่ว่าหลักๆจริงๆผมอยากให้มาดูตรงนี้ครับ การตั้งค่าพวกกราฟิกพวกอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะว่า เครื่องของแต่ละคนนะครับ ก็จะรองรับได้ไม่เท่ากันเนาะนะครับ บางเครื่องก็สามารถที่จะรองรับกราฟิกได้สูงมาก บางเครื่องอาจจะน้อยหน่อยก็ปรับลดลงมาหน่อยนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ที่มุมบนขวามือนะครับ ผมไล่ตั้งแต่ตัวเงินเลยแล้วกันเนาะเงินตัวนี้นะครับ เป็นแบงค์สีเขียวเนี่ยจะใช้ในตัวเกมเท่านั้นนะครับ จะซื้อพวกวัตถุดิบพวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางอย่าง อุปกรณ์บางอย่างนะครับ เพื่อ เอาไปใช้ในเกมนะครับ อันนี้คือเป็นเงินในเกมโดยเฉพาะเลย ถัดไปคือเพชร เพชรนี้ก็อาจจะเอาไว้ซื้อพวกเหยื่อพวก ของที่ใช้ในเกมบางอย่างด้วยนะครับ สุดท้ายครับ เหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญที่เป็นสีทองตรงนี้เป็นรูปกล้องเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเซเลบ เหรียญนี้แหละนะครับ เป็นเหรียญที่เราเอาไว้ earn นะครับ เหรียญนี้ก็สามารถที่จะเอามาใช้จ่ายในตัวเกมได้ด้วย นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะถอนแล้วก็แลกไปเป็นเหรียญอื่นได้ด้วยนะครับ นะเหรียญนี้เป็นโทเค็น นะครับผม ถัดมานิดนึงครับ ตรงนี้เป็นส่วนของของขวัญของขวัญนี่เราสามารถที่จะกดรับได้นะครับ กดรับได้1ทีนะ ถัดไปเรากดรับก็ได้ครับ แต่ว่าเราจะต้องดูโฆษณาด้วยนะครับ ดูโฆษณาให้จบนะครับ เราถึงจะได้รางวัลนะครับ ถัดไปเป็น Season Pass นะครับ Season Pass ตรงนี้เป็นเหมือนเป็น reward เพิ่มเติมให้กับเรานะครับ เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ นะเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมแบบนี้แหละนะครับ หรือเราจะมาดูโฆษณาเพิ่มเติมก็ได้ตรงนี้นะครับ ถัดไปเป็นร้านค้าเนาะเราสามารถที่จะมาซื้อของที่นี่ได้เลยนะครับ ซื้อเหยื่อซื้อชุด costume นะครับ อะไรต่างๆ พวกนี้ได้เลยที่นี่นะครับ แล้วก็อันนี้กระเป๋าก็เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในตัวของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ็ดเป็นยานพาหนะ เป็นอาหารเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเค สุดท้ายครับ เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือ เป็นกิจกรรมประจำวันนะครับ ควรจะเข้ามาเล่นทุกวันครับ เพราะว่าตรงนี้ ไม่ได้ยากครับ ใช้เวลาไม่นานและมันได้เซเลบ ถึง 500 เหรียญเลยนะครับ นะ มันแค่ 10 อย่างเองนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วผมทำคลิปไว้อยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมประจำวัน นะครับ โอเค ส่วนการควบคุมนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ มีฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นการเนี่ย นะเหมือนเดินนะครับ เป็นการบังคับตัวละครของเราเห็นไหม ส่วนอันนี้มุมขวามือเนี่ย อันนี้จะเปลี่ยนไปแล้วแต่ ยานพาหนะของเรานะครับ ถ้าไม่มียานพาหนะก็จะเป็นการกระโดดแบบนี้ ถ้าสมมุติจะเป็นสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดก็เป็นการกระโดดเหมือนกันเห็นไหม นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการเร่งเครื่องนี่ เห็นไหมครับสมมุติขี่ปกติประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากดไปด้วย กดปุ๊บ ก็จะเป็นการเร่งเครื่องเห็นไหม ครับโอเค คราวนี้ ถัดไปนะครับ บอกก่อนว่าเกมเนี้ยหลักๆเนี่ยตอนเนี้ยนะณปัจจุบันเนี้ยหลักๆในการหาเหรียญเซเลบก็คือ การตกปลานะครับ คราวนี้การตกปลาเนี่ยผมจะไปแนะนำสถานที่สำคัญสำคัญละกันเนาะเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมขับไปร้าน เกี่ยวกับปลาก่อนนะครับ เห็นไหมเห็นมีรูปปลาอยู่ด้านบนไหมครับ ร้านตรงนั้นน่ะนะอยู่มุมตรงนู้นเลยเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับขี่ไปตามถนนนี่แหละ นะครับ ขี่ไปอย่างนี้ นี่ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลงก่อนปึ๊บ แนะนำหลักๆ NPC มีอยู่2คนนะครับ คนนี้จะเป็นคนที่รับซื้อปลานะครับ ผมมีปลาอยู่เดี๋ยวผมจะขายเลยผมกด ที่ สัญลักษณ์ รูปรถเข็นเนาะแบบนี้นะครับ แล้วผมก็กดเลือกทั้งหมดปึ๊บตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดขายทีนึง ปึ๊บ อันนี้ได้มาประมาณ100,000นะครับแสนเซเลบ โอเค ถัดไปผมจะเดินไปหาคนนี้ คนนี้จะเป็นคน จะมีกิจกรรม นะครับ ไปตามหา จุด ตกปลาลับนะครับ ตามนี้เลย เขาก็จะบอกให้เราไป วาร์ปไปที่ไหน แล้วก็ไปทางออกที่เท่าไหร่นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็รวมทั้งเขาขายเหยื่อด้วยนะ นี่แบบนี้ นี่นะครับ แต่ว่าสังเกตนะครับว่าเหยื่อมันจะเป็นพื้นหลังสีเทานะ เกมนี้เขาจะมีระดับของเหยื่อระดับของเบ็ด อะไรประเภทนี้ด้วยนะ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ที่ระดับที่ต่ำที่สุดก็จะเป็นสีเทาส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นพื้นหลังนะพื้นหลังสีเทานะครับถัดไปก็จะเป็นพื้นหลังสีเขียวถัดไปจะเป็นพื้นหลังสีฟ้านะครับถัดไปก็จะเป็นพื้นหลังสีม่วงและสุดท้ายถัดไปจะเป็นพื้นหลังสีส้มนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงเบ็ดตกปลาละกัน ตรงนี้ นะครับตรงนี้นะเครื่องตรงนี้เนี่ยนะครับเราคลิกได้เลยนะครับรูปรถเข็นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้มาดูนี่ อันนี้ครับจะเป็นเบ็ดตกปลาเห็นปะ นะครับเขาจะไม่มีเบ็ดตกปลาระดับ ธรรมดาละนะครับที่ขายอยู่นะ แต่จะมีขายเป็นระดับสูงเลยก็คือพื้นหลังสีเขียวพื้นหลังสีฟ้าเห็นไหมพื้นหลังสีม่วงพื้นหลังสีส้มนะครับแล้วก็พื้นหลังสีฟ้าอีก2อันนะครับก็มาอ่าน ความสามารถได้เลยนะครับแต่จะสังเกตว่า พื้นหลังสีส้มจะแพงที่สุด ใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาจะจับ ปลาระดับตำนานเนี่ยนะครับมีโอกาสจับได้เพิ่มขึ้นถึง 800% เลยนะครับ และ เหยื่อก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ถามว่าตกปลาไม่ใช้เหยื่อได้ไหมครับ ไม่ใช้ก็ได้ครับแต่ว่าเราจะตกปลาได้ระดับค่อนข้างต่ำหน่อยโอเคครับ อันนี้คือร้านที่ควรจะต้องมานะครับร้านนี้ควรจะต้องมาเดี๋ยวผมจะไปอย่างเร็วๆนิดนึงนะครับเพื่อให้คลิปมันไม่ยาวนะ คราวนี้เราขี่มาตรงนี้เราจะเจอชายหาดเลยออกมาปุ๊บจะเจอชายหาดเลย นะครับ ชายหาดนี้เราควรมา ทำกิจกรรม ทุกๆวันนะครับเพราะว่าเราต้องมาว่ายน้ำต้องมาตกปลานะก็มาที่นี่ได้เลย นะครับโอเคไหม งั้นเดี๋ยวผมตกปลาให้ดูก่อนละกันเนาะไหนๆก็มาแล้ว นะครับเราไปใกล้ๆ น้ำนิดนึงนะแต่ลงไปไม่ได้นะถ้าลงไปเราตกปลาไม่ได้นะครับ แล้วเราก็กดที่เบ็ดของเราแล้วเรากดติดตั้งปุ๊บเห็นไหมได้ละเดี๋ยวผมจะ กดเหยื่อด้วยนะตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับเหยื่ออยู่ตรงนี้นะ ผมกดไปปุ๊บ ผมติดตั้งเหยื่อเอาปูสีส้มนี่แหละ นะตัวเนี้ย นี่คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ โยนเบ็ดไปเลยครับนี่แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วประมาณสัก10วินะจะมีปลาโผล่ขึ้นมา แล้วก็จะมากินที่เบ็ดเราพอกินเบ็ดเราปุ๊บเราจะต้องทำการ กดให้ทันช่องเล็กๆนะครับ เพื่อเป็นการ จับปลาขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม ถ้ามันตรงพอดีเป๊ะมันจะขึ้นว่า perfect แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงมันใกล้เคียงมันจะขึ้นคำว่า good นะครับโอเคอันนี้ผมตกปลาได้ระดับ ธรรมดาเลยนะครับพื้นหลังสีเทาเดี๋ยวผมตกไปอีก นะครับผมจะตกให้ดูสัก3ตัวนะ ไม่ได้ยากนะครับในการที่จะกด ให้มันตรงนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันจะกดได้เองนะครับ เห็นปะ เราก็จะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ช่วงแรกๆอาจจะแบบ รู้สึกว่ามันเร็วนิดนึงนะแต่พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับอ่ะอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ประมาณสัก10วินะลองจับดูประมาณสัก10วิ นะครับ ตัวปลาก็จะ ปรากฏขึ้นมานะ นี่ได้ปลาระดับสีฟ้าเนาะ นะครับก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอเค เสร็จปุ๊บ ถ้าในกิจกรรมประจำวันเนี่ยนะครับเราจะต้องทำการว่ายน้ำด้วยว่ายน้ำไม่มีอะไรเลยครับเพียงแต่ว่าแค่ เดินลงไปครับแค่นั้นเองเนี่ยก็เป็นการว่ายน้ำแล้วแล้วก็ว่ายน้ำให้มันสีฟ้าเนี่ยให้มัน ครบจบแค่นั้นเองครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับภารกิจเห็นไหม เห็นไหมแค่นั้นเองครับ เนี่ย ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วครับผมจะพาไป ถ้าเขาบอกว่าตัวละครของเราต้องการไปที่ ท่าน้ำท่าเรือตรงนี้แล้วกันท่าเรือตรงนี้ นะครับนี่ให้เราขี่มาตรงนี้เลย นะครับ นี่บริเวณตรงนี้ จะเป็นท่าเรือนะครับ นี่ แล้วเราก็จะจบภารกิจได้เลย ถ้าเกิดว่าเขาบอกนะว่าเขาต้องการให้มาท่าเรือนะ โอเคไหม จะอยู่ในหมวดของความต้องการเนาะ นี่ความต้องการคืออันนี้ครับแก้ปัญหาความต้องการเนี่ยคืออันนี้ โอเคอ่ะถัดไปแล้วกันนะครับ ที่สำคัญก็คือ เกมนี้บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องของฟ้าสว่างฟ้ามืดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวลาเลยนะครับเราเช็คเวลาได้ที่โทรศัพท์มือถือตรงนี้นะปึ๊บนี่เราเช็คเวลาได้เลยตอนนี้ 9 PM นะครับก็คือ 3 ทุ่มนั่นแหละเนาะ นะครับเวลามันก็จะรันไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ นะความสว่างความมืดของ ฟ้าเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ เวลาเลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นของโรงเรียนละกันนี่ผมขี่มาตรงโรงเรียนนะแต่ว่ามาตอนกลางคืนแล้วนะครับ ข้างในมันก็จะไม่มีอะไรไม่มีกิจกรรมอะไรเลยแต่ผมพามาโรงเรียนก่อนจะได้รู้จัก เพราะว่าเราต้องมาส่ง quest ที่นี่ด้วยนะครับต้องมาจบ quest ที่นี่ ช่วงนี้ยังมีบั๊กอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยเราจะเดินไม่ได้เลย นะครับ เราก็กดมือถือ1ทีนะครับ แล้วเราก็กดปิด ปุ๊บแล้วเราก็สามารถที่จะ control ได้แล้วเห็นไหมเดินได้แล้ว ตอนนี้ยังเป็นบั๊กอยู่นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เข้าเล่นได้ปกติเลยนะ เดี๋ยวต้องรอทางทีมงานแก้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถแก้ได้ด้วยตัวเองแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเค พาไปดู ร้านเกมหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำภารกิจ ที่นี่ด้วยนะครับ ร้านเกมนี่เขียนคำว่าเกมใช่ไหมครับ ตรงนู้นเลยนะครับ นี่ตรงนี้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 คำว่าเกมตรงนี้ ให้เราเนี่ยไปที่ร้านเกมตรงนั้นเลยครับ จะเป็นมินิเกมนะครับ เราสามารถเข้าไปร่วมเล่นได้นะ แต่บางครั้งมันก็เข้าไปแล้วก็จะหลุดบ้างก็มี เพราะว่า ช่วงนี้ยังมีบั๊กอยู่นะครับ นะ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่เป็นบั๊กของเกมเนี่ยมันก็คือเนี่ยเราแค่เดินผ่านปุ๊บตรงนี้เราก็เสร็จแล้วนะกิจกรรมเสร็จแล้วแค่นั้นเองนะครับ โอเคอ่ะถัดไปจะพาไป ดู เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่าจะไปร้านไหนอ่ะอันนี้ไปร้านขายของละกัน สำหรับคนที่ทำอาหารนะคนที่ทำอาหารนะครับ นี่เข้ามาที่ร้านตรงนี้ได้เลยนะครับชื่อร้านว่าอ่ะ Carry Mart ตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวดูนะนี่ เห็นไหมครับ เราสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็มาสั่ง มาดูวัตถุดิบตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่พวกนี้เราสามารถซื้อแล้วก็เอาไปทำอาหารได้เลยนะครับ ที่บ้านเราก็อาจจะต้องซื้อพวกเครื่องครัวพวกอะไรพวกนี้นะครับเพื่อ เป็นอุปกรณ์ในการทำอาหารนะครับ โอเคถัดไปเดี๋ยวผมพาไปร้านอื่นต่อ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งร้าน ขายรถนะครับขายยานพาหนะนะครับอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับ นี่นะ นี่ครับเราสามารถที่จะมาเลือกซื้อรถซื้อเรือได้เลยนะครับมีสกูตเตอร์ด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มีรถมีมอเตอร์ไซค์ นะครับมีสกูตเตอร์มีรถยนต์ เนี่ยครับเราสามารถจะมาซื้อได้ผมสมมติผมจะให้ดูคันนี้เกี่ยวคันนี้นะครับเราก็กดไปดูเลย นี่นะอันนี้ต้องใช้เพชรซื้อถึง194เพชรเลยนะครับก็จะมีความเร็วบอกด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการ earn นะมันช่วยในเรื่องของความสนุกสนานเรื่องของความสะดวกสบายในการที่จะ เอาตัวของเราเนี่ย ไปจุดจุดหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะเร็วขึ้นแหละ นะครับ โอเค เดี๋ยวหาอะไรที่มันสำคัญสำคัญอีกนิดนึง นะครับ เพื่อนๆสามารถขับขี่แบบ มาขับรถเล่นได้เลยนะที่เนี่ย นะครับมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลย นะครับเดี๋ยวผมไปดูร้านนี้ก่อนนี่ร้านเดี๋ยวพาไปดูร้านเฟอร์นิเจอร์ละกันเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องมา ทำภารกิจที่นี่ด้วยนะครับก็คืออยู่ตรงชายหาดนั่นแหละแต่ว่ามันจะอยู่ คนละฝั่งกับร้านขายปลานะกับร้านขายอุปกรณ์ ปลาใช่ไหมเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเค นี่เราต้องมานอนที่นี่ครับ ไม่นอนที่นี่ก็นอนที่บ้านก็ได้หรือที่ไหนก็ได้ที่มีเตียงนะครับเราก็มานอน นะครับให้มันครบ พอครบแล้วนะครับเราก็จะ เสร็จภารกิจตรงนี้ไปเห็นไหมได้แล้ว นี่ถัดไปถ้าเราต้องการที่จะนั่ง ร้านเฟอร์นิเจอร์นี้ก็มีเก้าอี้ให้เรานั่งด้วย นี่ครับ นะแต่ว่าเราจะนั่งข้างบนนะ นี่ เราก็ไปนั่งข้างบนปุ๊บ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากระโดดลง แค่นี้เองครับ เนาะ โอเคประมาณนี้ครับ คราวนี้การอวดปลาอวดยังไงครับ นะเราอวดที่ไหนก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะอวดปลาให้ดูนะ วิธีการอวดปลานะครับเราไปที่กระเป๋าของเราแต่เราต้องตกปลามาก่อนนะแล้วเราก็เลือกที่ปลาอย่างเงี้ยสมมติผมเลือกตัวนี้แล้วกันสีฟ้าตัวนี้ทำการติดตั้ง แล้วก็กดที่รูปตรงนี้ นี่ไอคอนตรงนี้ ก็เป็นการอวดปลาแล้ว นี่เรียบร้อยครับ เห็นไหม โอเค ส่วนภารกิจอีกอันนึงนะครับที่เขาบอกว่า กรุณาถามโชคชะตาวันนี้นะครับ อันเนี้ยนะครับให้เราไปที่บ้านของเรานะครับ กดคลิกคำว่าเมืองเกิดนะครับอยู่มุมขวามือล่างนะ ครับ แต่ว่าบางครั้งจะไปได้บางครั้งจะไปไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เกมมีบั๊กอยู่นะครับแต่อันเห็นไหมรอบนี้มาได้อะแล้วก็เข้ามาเลยอันนี้คือบ้านของเรานะเราเข้าไปเลยอ่ะผมมาให้ดูบ้านของเรานิดนึงละกัน ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับถ้าเราตกแต่งบ้านของเราแล้วนะครับจริงๆผมตกแต่งแบบเดิมๆอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นบ้านของผมแล้วนะครับ อันนี้ ผมว่าน่าจะค้างนะเดี๋ยวผมพอสไว้นิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวผมกลับมาต่อนะครับ โอเค กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกคือตัวเกมอาจจะมีบั๊กเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเกมใหม่อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยัง ด้วยตัวเกมมันสนุกครับอ่ะโอเคนี่ครับนี่ก็จะเป็นบ้านของเรานะครับมีเพื่อนบ้านมาด้วย นะครับผมตกแต่งไว้ประมาณนี้นะครับก็มีที่นอนมีโซฟา มีทีวีด้วยนะนี่เห็นไหมแล้วก็มีโต๊ะ ทานอาหารมีเก้าอี้มี ตู้เย็นมีเครื่องทำอาหารนะครับก็ประมาณนี้ผมมีอยู่3อย่างนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผม กลับไปที่เมืองก่อนนะครับ คลิกที่มือถือนะครับแล้วก็คลิกคำว่าเมืองในฝันนะครับ เราจะไปที่รถไฟใต้ดินก็ได้นะครับ แมปอื่นๆนะครับมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยนะครับลองไปตกปลาไปสะสมดูก็ได้นะครับ โอเค มาอยู่ตรงนี้ละ นี่เกือบครบแล้วนะครับอีกแค่อย่างเดียวเองนะครับแก้ปัญหาความต้องการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้เหรียญเซเลบ500เหรียญสำหรับวันนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมจะพาไปตกปลาทีหนึ่งตรงไหนที่มีน้ำนะครับตรงนั้นตกปลาได้หมดเลยผมพาไปดู ตกปลาไม่ใช้เหยื่อก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบใช้เหยื่อนะเหยื่อตรงนี้ก็ ซื้อเอานะครับ ผมใช้เพจซื้อเอาแต่ว่า โอกาสในการที่จะได้ปลาระดับตำนานเนี่ยมันสูงมากนะครับ เกมนี้นะครับเล่นฟรีได้นะครับไม่จำเป็นต้องเติมอะไรเลยนะครับ ลองโหลดมาเล่นฟรีก่อนนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มั่นใจระบบไม่มั่นใจตัวเกมหรืออะไรนะครับ นะเอาให้มั่นใจจริงๆก่อนนะครับแล้วเราค่อย หาซื้อนะหาซื้อเบ็ดหาซื้ออะไรเงี้ยนะครับ เล่นให้สนุกนะเล่นให้สนุก เห็นไหม ที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่ทั้งหมดนะครับมันก็มี หลักๆประมาณนี้แหละนะครับจริงๆมันมีส่วนอื่นให้เล่นอีกเยอะเลยนะที่ผมแนะนำไปนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลย นะครับแต่ว่า กิจกรรมหลักๆสำหรับคนที่อยาก earn จริงๆเนี่ยนะครับก็เน้นหลักก็เน้นหนักๆก็คือเรื่องของการตกปลานะครับ อันอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่โรงเรียนเอาไว้เล่นบ้างเล็กน้อยแล้วก็มี quest ให้ทำนะครับเพื่อให้มันไม่น่าเบื่อจนเกินไปก็สนุกดีครับ อย่างที่โรงเรียนเองเนี่ยก็จะมีพวกให้เราเข้าไปสอบ วิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาพละวิชาคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยลองเข้าไปดูได้ นะครับ สนุกดีครับ แต่ว่าต้องไปตอนกลางวันนะ สำหรับ โรงเรียนนะต้องไปตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนโรงเรียนก็จะปิดละ หลายๆกิจกรรมนะครับหลายๆ quest ก็ อาจจะต้องทำตอนกลางวันหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แต่บางกิจกรรมก็ทำตอนกลางคืนได้นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเล่นนานๆจริงๆเนี่ยนะครับ พวกการทำ quest อะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้ามันอยู่ตอนกลางวันเนี่ย ตอนกลางวันก็ทำ quest ไปก่อนนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ก็ค่อยมาตกปลาหรืออะไรเงี้ยเพราะ กลางคืนมันตกปลาได้ไงคือมันตกปลาได้ตลอดทั้งวันเลย นะครับทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยตกปลาได้ หลักๆเกมนี้คือ การตกปลาครับเพื่อจะ earn นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะมาตกปลาวันหนึ่งก็ หลายชั่วโมงอยู่นะครับ เนาะ ตกปลาได้ทั้งหมดวันหนึ่งนะครับเขา limit ไว้ที่ 500 ตัวนะครับ แต่ว่า ผมเองก็ไม่เคยตกถึง 500 ตัวนะ ตกแค่100-200 ตัว ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วนะครับ ก็หลักๆเนี่ยนะครับสำหรับการแนะนำมือใหม่ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ลองไปดูใน คลิปอื่นๆของผมได้นะครับนี่ ตกได้ สีส้มเลยนะครับ ก็โอเคเลยครับผม โอเค งั้นก็ น่าจะปิดคลิปประมาณนี้แหละนะครับ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ